ย่อน้ำก็ได้
จะว่าแห้งเนาะ กลัวสาวเดือนพี่น้องเลย อ่าผมอยู่ไปอีก
เพิ่นกำลังขนน้ำนะเพิ่น ขนน้ำไปเอา ปล่อยปูน
เออค่ายังแบบนี้
บ่เคลียร์ออกก่อน
ค่าไม้
เคลียร์ออกตามทาง
ค่าไม้พี่น้องเลย โอ้
โอ้ชัดแฮง
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่คอยติดตามและให้กำลังใจสาวเดือนเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเดือนพาสิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมื้อนี้ก็อ่า ได้มีโอกาสมาอ่าหาอัน น้องอ้อมอีกเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็บ่ได้มาโดนเนาะโดนๆมาเทื่อหนึงเนาะแต่ก็สิมาเบิ่งทางเฮือนทางซานเพิ่นว่าสำเร็จฮอดอ่าขั้นตอนแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวเดือนก็บ่ได้มาโดนก็อยากรู้ว่าอ่า อยากมาอัปเดตทางเฮือนทางซานของเรานี่ ฮอดขั้นตอนใดแล้วฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องโดยไปสาวเดือนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยไปกราบทักทายสบายดีน้องกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย โดยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายยัง
อ่าสาวเดือนเห็นทางเพิ่นอ่ามาโยมน้ำเนาะ มาหายน้ำก็เลยอ่า
อ้าวเจ้าของกินกับบ่ฮู้แล้วบัดนี้
โอ้ยน้องน้องอ้อมมาลีนี่
แกงเห็ด
โอ
แกงเฮ็ด้
น้ำแห้งแท้
โอ้
คือแข็งแห้งแท้นี่
หนึ่งเฮ็ดแต่มันหักแล้ว แกงเห็ด
อ่ะสบายดี
สบายดี
โดย
โอ้มัน
อืม
อ่ะสบายดีนะ
เออสบายดี
โดย
หาเงียบไปแล้ว
น้องอ้อมกับน้องอ้ำมาโยมน้ำไปผสมปูนเนาะ
อ้อมน้องอ้ำบ่
พอ
อ่ะโยมโยมโยมเต็มแล้วบ่ตุกหนึ่งเนี่ย
เต็มแล้ว
ไวแท้
แห้งแล้วมันหัก
แห้งเนาะน้ำกันเนาะ
หักจากลาวได้แปลงลาว
มือหนึ่งจักตุกนี่โยมน้ำนี่
มื้อนี้หาก็ได้กระปุยหนึ่งกับครึ่ง
โอ
มื้อนี้ได้
้
โอ
ตั้งหมูกับหนึ่ง
้
คุยหนึ่งกับเครื่องพี่น้องเลย
บ่มี อันนั้นบ่บ่มีคู่หาบเอาบ่
อยู่เอามันสีสบายกู
โอ้โยเอาสบายกว่าหาบ
โน่ย เจ็บบ่ะ
เอ๊บเอ๊บคอยเดินฮักเด้อ
ได้ดอกมีแต่ผู้ดุเนาะ
เป็นคนขยัน
มีแต่คนขยันมีแต่คน
มันหักได้
ดุเฮ็ดเวียก
โอ้โต
โอ้ได้สิเต็มเลย
หยุ่มน้ำกับไว้ซ้ำ
เมื่อยบ่
<laughs>
เมื่อยอีกเจ้ากันเนาะ
เมื่อยก็คอยยุบเลย
ยังอีกผู้หนึ่งเนาะคือว่าเนาะน้องแทงกับผู้หนึ่ง
น้องออน
น้องออยเนาะ
น้องออน
น้องออนบ่
โดย
อ๋อ
อยู่ใช่น้องออนนะ
วันนี้กินข้าวอยู่
โอ้กินข้าวอยู่
เด่นนะ
กินข้าวหากันแล้วไปจังบ่
โดย
อืม
อึ๊บโอ้ตัวแข็งแห้งอะไรพี่น้องเลย
น้องอ้อมนี่ ย่อน้ำก็ได้
จะว่าแห้งเนาะ
อืม
กลัวสาวเดือนพี่น้องเลย อ่าหุ่นอยู่ไปอีก
เพิ่นกำลังขนน้ำนะเพิ่น ขนน้ำไปเอา ปล่อยปูน
เอ๊บค่ายังบัดนี้
ข้าวไม่
มาเคลียร์ออกก่อน
ค่าไม้
เคลียร์ออกตามทาง
ค่าไม้พี่น้องเลย โอ้
โอ้ชัดแน่
โดยพี่น้องเนาะสาวเดือนกับสิพาพี่พาน้องอาเลาะอ้อมๆเบิ่งเฮือนอาน้องอ้อมเพิ่นเนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะมากะกะสิแล้วแล้วอ่ะสบายดีแม่
จ้ะสบายดี
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้วลูก
โอ้เฮือนกะสิแล้วเนาะจังห้องแม่
สองห้องจะมีกันเอาแต่ห้องหนึ่งลูก้
โอ สองห้องเนาะ
โดย กับสารทางเรือนครัว
โอ้มาวันนี้คือเห็นผู้เย็นอันนี้อยู่นี่คักแท้นี่
โดยเหินเอามาแต่เฮิงแล้วนี่
โอ้ บ่ได้มาโดนๆมาเทื่อนึงพี่น้องเลย อันนี้เป็นยังทางเฮือนครัวบ่นี่
เจ้าแม่นแล้ว
สบายดีไหม
โอ
เจ้าสบายด้
ทางเฮือนคีรัวพี่น้องเลยเพิ่นว่า
มันสาบเพื่อนบ่
โดย
โอ้ตักน้ำสาบบ่บัดนี้ก็แล้วเลยเนาะ
เฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเลย
สาม
คักเนาะ เนาะ
สาบแล้วจังไรกับปูกะโลแล้วนี่เนาะ
ใช่ลูกชายเจ้าผู้น้อยๆนะ
รับแล้ว
โอ้
นอนรับนอน
ไปเห็นมันกินหมกโม่อีก รับเลยเนาะเพิ่นนอนเว้น
โดย
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
เจ้ากินแล้ว
โอ้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกงเฮ็ดละโงกลูก
โอ้
โอ้ยังมีอยู่บ่เฮ็ดละงูกะ
ไปหาบ่ไปซื้อเอาบ่
ไปหา
ไปหาเอาอ๋อยังออกอยู่เนาะ
แม่นแล้ว ออกอยู่เห็นได้ไข่ได้ยังอยู่ไดเป็นไข่เป็น้
โอ
ดอกจูมดอกบาน
เฮ็ดละงูกยังมีอยู่นะทางนี้เนาะ
มีอยู่พอได้กิน
ได้ไปหาทางได้ไปบ้านนี่ได้บ่
พุละโคกพอ
โอ้
แต่ที่บ่มีมันเป็นดง
อืม
ดงมันบ่ออกออกแต่ออกน้ำโคก
หาเห็ดละโงกกินอานาแกงเห็ดละโงกเนาะ
เจ้า
โอ้แต่แซ่บแท้เนาะ
หากินของธรรมชาติบ้านเฮาแหล้วซื้อก็บ่ไหวบ่มีเงินก็
แซ่บแล้วเฮ็ดละงูกยังแซ่บแล้วเนาะ
แม่น
ซื้อก็ได้
โดย
โอ้คันซื้อก็แพงคือกันได้เห็ดละโงกอะ
ของเครื่องของแพง แพง
อืมสันเดือนก็สิไปอ่าเลาะเบิ่งทางเฮือน
โลเท่าไหร่โลห้าสิบบ่
เออโลห้าสิบพู้นแหล้ว
ทางซานเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
ไปตลาด
เป็นจั่งใดเนาะ
อืมแพง
อ่าก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย
จังนั้นก็แล้วแล้วนี่เนาะเฮือนเจ้า
อืม โอ้ยสบายดีเด้อ โอ้ย พักพักเที่ยงแล้วบ่พากันพักเที่ยงเลย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ โอ้โดยโดย ใกล้สำเร็จแล้วนะพี่น้อง กะก็บ่ใกล้เนาะเพราะว่ายัง เหลือประตอกประตูแล้ว ก็สิประมาณนี้โอ้มาบัดนี้ก็ กล้าแล้วก็จนยาวพี่น้องเอ้ย มาส่งก่อนหากำลังหวานเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ยทรงโมเดิร์นเนาะ คักเลย กะสิพาอ่าพี่พาน้องเลาะอ้อมๆเบิ่งอ้อมๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่โอ้เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะพี่น้อง เรื่องเรือนเรื่องซานเพิ่นก็สร้างของอ่าทางเรือนน้องอ้อม สร้างบ่หลายเนาะพี่น้องอยากสร้างอยากน้อยเนาะก็เลยแบบนานแล้วแหน่ พี่น้องเอ้ย โดย โดยนี่ก็คือผู้ที่อ่า น้องอ้อมเพิ่นอ่าตักมาเนาะ ตักได้จักพุ้ยแล้วมื้อนี้แม่
สองพุ้ยแหละ
โอ้ได้สองแล้วเนาะ ก็สิ
สาบมันใส่น้ำลาย
โดยแม่และสาบต้องใช้น้ำลาย
เปลืองน้ำ
กับ เทพื้นกับเปลืองคือกัน
บ่มีบ่อนตักบ่
โอ
ตัก้เอาให้กวน อยู่ไปแล้ว
มันบ่มี
อันนี้บ่แห้งว่าซะนะก๊อกนะ
ฝืดแห้งอยู่หักฝืดมันเบา
โอ้ มันเมื่อยเนาะพี่เนาะ มันก็ซ้ำกันนั่นแหละน่ะ ความไก่ความไก่ กับปานๆกันพี่น้องเอ้ย ทางนั้น โอ้ยมาค่อยๆอยู่เด้อ แข็งแห้งแห้งอะไรผู้
สู้สู้ดิ สู้สู้ ไหนก็ได้นอนเฮือนหลังใหม่เลย
ซ้ำกันแล้วลูกสาวกะ
สามสาวเนาะ
สามสาว น้องอ้อมน้อง อ้ำน้องออน
อ้อม น้องอ้ำน้องออนบ่เพิ่น
ๆโดย
ออนหรือออย
อ่อนอ่อน
ออน
ออน
อึ๊บ
ไปก่อน
แข็งแห้งขนาดเนาะ
น้องออนน้องออนย่อได้บ่น้องออน
อืมบ่ได้ดอก
ฮะ ย่อได้
ผู้หนึ่งผัดนอนเนาะผู้หนึ่งโอ้ อึ๊บ
<laughs>
ถือว่าแห้งเต็มได้แล้วนี่
เป็นเอื้อยอ่ะเนาะอ่ะออนอันน่ะอ้อม
อ้อมโอ้ยกระตุกกระแตกให้กระตุกกันเนาะ
เป็นเอื้อยนะมา เป็นแบบอย่างให้น้องเลย
คนขยันพี่น้องเลย
เป็นคนขยันนะน้องอ้อม มาแต่ไรเฮ็ดเวียกทุกเทื่อ มานุ่นก่อนนั่นก็
เมื่อนั้นก็เมื่อนั้นก็ขุดดินดิ
เอ่อส่วนดิน มามื้อนี้ก็
เอาเลยกินสมมะม่วงพี่น้องเอ้ย
ตักน้ำ เป็นไรเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยพักผ่อนก่อน
เมื่อย
พักผ่อนจึงไปอีก
โดย
อืมน้ำก็มีของง่ายเนาะเผื่อสิ้เต็มถัง
โอ เต็มทางหนึ่งกับบ่ได้แม่นง่ายเด้
เจ้าโยมสองคนกับน้องอ้ำก็จะตายสองปุย
<laughs>
สองปุ้ย
มื้อวานนี่กะนั่นบ่สาบบ่วานนี่กะ
บ่ว่านี่เพิ่น
โอ้หากันมื้อนี้บ่
ทราบเฮ็ดเวียกเอ่อเพิ่นทราบเฮ็ดเวียกกันใหม่ๆ
เพิ่นบ่ได้ตกบ่นี่คือเห็นน้ำมันคืออยากบกบ่
บ่ได้ตกสองมื้อเลยได้สองมื้อสามมื้อ
มาชุดก่อนน่ะคือ เออ มาชุดมื้อก่อนน่ะคือว่าน้ำคือหลายแท้จ้ะ
แม่น แล้วนี่ก็น้ำมันพ้นเช้าตกนะ มันแห้งบ่ได้หน้าบ่มีน้ำ
อืม โดย
นาโนนนา
หน้านอน
สวนมันกว้างเนาะแถวนี้เนาะคักอะเลย
อืมพวกมันลอยปลายไหล
ไม่มีห้าจี
สวนอ้อยเขา
ไม่เหยียบได้บ่
นอนแต่โดนนะบ่ผู้น้อยนะ
มากระนอน
โอ้หากันนอน อากาศครึ้มอ้าวเนาะอ้าวร้อนจ้ะ
เอาไม่ให้ลงไปเหยียบมัน
อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ
กินอยู่บ่ขนมนะ
กิน
กิน
ไหน
กินเป็นอยู่บ่
เป็น
กินเป็น <laughs>
หนอดมันหัวแล้วมันเหลือ
คันกินเป็นแล้วสิเอาให้คันกินบ่เป็นแล้วบ่เอาให้ กินเป็น ผมเพิ่นก็คักไกนะผมเพิ่นก็ ลอนงามจ้ะ
สาวผมหยิก
ชาวผมหยิกผมลอน
น้องออนได้สยมอยู่บ่น้ำกินนี่ ฮะ
อืมอืมอืม
ยอมอยู่บ่
ยอมเป็นอยู่บ่นี่ติ
ยอมเป็นอยู่บ่
มื้อเช้านี้ โยมเฮิงก็เฮิงบนยังบ่เต็ม
โอ้อ้าว
ชั่วโมง
ปีโป้
นั่นมันโอ้บอกกับใจหลาย
อืม
อ๋อคุณน้อยนะคุณนอนเนาะ
โอ้ฉันน่ะเพิ่นเห็นนี่พี่โป้นี่เนาะเพิ่นเฮงคักไอ้เนาะเพิ่นกินคักซ้ำเพิ่นกินนะ
ๆอืม
กินหมกหมูมื้อนั้นก็บ้าโต กินจนชะมักคัดแค้นมื้อน่ะ
สามสาว
อืม
ลูกชายผู้หนึ่ง
อืม
อ๋อ ไปอยู่ได้เนาะ
ทุกคนปลุกปลอยเนาะ
ได้ลูกสาวแล้วก็ ผู้งามลูกสาวทั้งนั้นลูกสาวใหญ่
ไผไปหาเฮ็ดนางโงกน่ะ บ่
แม่ไป
ทั้งคักนั้นได้ลูกเขย
อ๋อคิดว่าลูกสาวนะเก่งแท้สิเนาะ มานแท้
แต่เพิ่นบ่ บัดเพิ่นไปเพิ่นก็ไปบัดเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็บ่ไป
เจ้าก็หาเป็นอยู่บ่
เก่งเพิ่นยังเก่งนะเรื่อง
โอ้ผู้นี้เด้
นี่อะไรหาเฮ็ดนะ
แม่
โอ้มานแน่เนาะ
หาหน่อไม้หาเห็ด
อืมถือว่าผู้นี้หากินมาน
เก่ง หากินเก่งอัน
น้องอันนั่นได้ค่ะน้องอ้อมได้
อ้อมบ่ปานใดเรื่องหากิน
ฮะ บ่บ่ บ่บันไดว่าเรื่องหากิน
เฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดเวียกอย่างนั้นนางอ้อมนี่ขยัน
เพิ่นบ่ค่อยไปบ่ได้ดอกเรื่องหากินบ่สู้น้อง
แต่เวียก
เห็นแต่เวียกผู้น้องนี่มักไปหากินเนาะนะเหยียบ
แม่ มื้อหนึ่งสามลบสี่ลบก็ไปได้
ยังเปียกอยู่เลย นี่ไง
อืม
โอ
อ๋อ้ เก่งแท้น้องอ่ำบ่ ไปหาหน่อไม้นี่ห่วยเนาะเต็มกระยังพู้นแล้วบ่
ไปการอื่นการเขียดนี่ก็ไปผู้เดีย้วเพิ่น
โอ การอึ่งการเขียด
นี่ไง อืม
เพิ่นจะไปเพิ่นยามเพิ่นจะไปเพิ่นไปแล้วได้จับโคมไปโลดการอื่นการเขียด
เจ้าบ่ย่านบ่น้องอ่ำบ่ย่าน
ตอนน่ะ อย่างนี้ตอนน่ะคุณไปบ่มีลงไปคือแต่โตจับโค
ย่านหยังนะ
ย่านวะข่อยจะบ่กล้าไปได้อข่อยจะ
จะไปก้านไกลว่าจะไปก้านไหน
พูดเลยพวก
โอ้
โอ
อยู่ให้ห้น้าบ้านเก่งแฮะ
โหไปบ่ไกลๆไปผู้เดียวอีก
ได้บ่ไปได้อยู่บ่
ได้อยู่ ได้พอกินมันเอาไปหม้อต้มนั่งอื่น
อืม โอ
โอ้
ฝนตก
้
กลัวฮอด
น้องอ่อนบ่ได้ไปเป็นหมู่เอื้อยบ่
กลัวฮอดชาวเดือนเลยนี่
บ่ได้ไป
แล่นบ่ทันคุณแล่นบ่ค่อยไหว
โอ
โอ้แล่นบ่ทัน้เอื้อย เอื้อยแล่นไวกว่า
บ่ถือยังไปถือแต่โคมกับโต
โอ้ย
แล่นบ่ทันเอื้อยเพิ่นน่ะ เก่งแท้ไปหาก้านกับไกลๆไปผู้เดียวอีกที่ว่าก้านแถวใกล้นี่นะ
บ่ คุณผูกแก้มบ้านจึงเฮ็ด
โอ
กำลัง
บ่ย้านเนาะ
้บักไกลๆเจ้าบ่ย้านบ่ผีน่ะ
บ่ย้านเลยน้องอ้ำเนาะ
บ่ย้าน
นอนพุ่นน่ะเพิ่นจังหัวบัดได้ยินเสียงอึ่งแล่นเลย
ย้านแต่บ่ได้อึ่งน่ะพ่อเนาะ ผีบ่ย้านแมันบ่ ย้านแต่มันบ่ได้
มีแต่ย้านคน
ย้านบ่ได้ได้หลายกว่าย้านผีอะ
ผู้นี้ยังเฮ็ดบ่เป็นแน่เนาะนี่เนาะ
นะ
หาอยู่บ่อยู่กินกะ ไปหาบ่หน่อไม้ไปบ่ พาสาวไปหาหน่อไม้นี่ไป
หาเป็นอยู่บ่ติ
ไปกับน้องอ้ำน้ำนี่
บ่อยากไปกับเจ้านี่สองคนเฮานี่
หาบ่เป็นดอกนะฮะ
เบิ่งดูแขวนะ โอ้
<laughs>
แขวรอดบ่คือแขวแมงอันนี้นะ
หลั่น
มันแม่งแล้วมันร้อนออกเลย
ฮะ อ๋อแขวแมงบ่
มันแม่ง แม่งแล้วมัน
กินขนมลายบ่
อื ม
หอดขวบเจ็ดขวบมันเจ็ดปีแล้วมันก็ล่นออก
อืม
โอ
มันแม่งเลย้ มันเหีย
ยังบ่คั่วอีกเนาะ
<laughs>
มันอันน่ะแม่แขวแมงกัดให้เลย
สามสี่เดือนแล้วยังบ่เกิด
โอ้ฮอดบ่เจ็ดปี
หมดแล้ว
โอ้แม่นหาก็ฮอดเจ็ดปียังบ่
อืม
ปกตินี่
เดือน เดือนแปดเดือนแปดวันที่หนึ่งเจ็ดปี
จักปีซะอันน่ะ แขวล่นนี่แปดบ่
แล้วแต่บางคนบางคนก็ล่นหาหกปีเจ็ดปีแล้วแต่นี่
อืม ของอันน่ะอายุแขวมันทันได้ปลงเนาะมันอันนี้ทันได้นะ
แม่
เริ่มตั้งแต่หกปี
อืมน้องอ้อมกินแต่ผู้ แซ่บบ่น้องอ้อม แซ่บโอ้แซ่บ
เออให้น้องกินแน่น
กินแน่เพิ่นน่ะ บ่ต้องกินดอกบ่ให้กิน
ปรุงให้น้อง
กินเป็นบ่เจ้ากะ
ตวงแล้วลูก
บ่ อ๋อจีจวดด้วยบัดเดียวแล้วเนาะ
<laughs>
น้ำได้กิน
อืม
ชีเขียวหลายกว่าหมู่
ไม่ยาก
เอาบ่อยากบ่น้องอ้ำผัด
น้ำมันมากิน
เออบ่มัก
แล้วบ่มัก
มักจั่งซั้นมักไปก้านอึ่งบ่
อ๋อ มักแต่ต้มอึ่งนะอันนี้นะ นี่สไตล์ออกสไตล์แบบแมนๆเนาะ
มักไปต้มอึ่ง ออกเป็นแม่นออกผู้ชายได้นิดนึง
เออออกผู้ชายห้าว
อืมออกห่าวๆแบบ
ห้าวๆหันๆ
ๆดื้อ
นึงอะนะ
ไปแบบไปใช้ก็ไปผู้เดียวตึก
แบบใจแบบใจใจผู้ชายเนาะแม่เนาะใจผู้เดียวใจผู้ชาย
หาน้ำหมอกน้ำไม้ไปผู้เดียว
ไปใช้ก็บ่บอกหมู่เพิ่น
เอ้าไปใส่ก็บ่บอกก็บอกอยู่เนาะช่างว่าแท้แบบเป็นลมเป็นหยังกลางป่าพอได้ไปหา อันนี้รู้จักไปทางใดไปหลิ้นบ่ไปหยังบ่ก็บ่ฮู้
เพิ่นไปหลินแกลนปุ๊บไปบัดเดียวโลด
บ่
ยันน้องไปนำบ่
แต่ว่าเจ้าให้ตามก้นบ่จักติจังเราจังบ่ให้ไปนำ
บ่ นั่งเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็แม่ไปได้มาหาเอื้อยก็บ่เห็นแหละ
โอ
อื้
ยหาเอื้อยก็บ่เห็นแล้วว่ะ
ม หายโตไปจักบ่
เอื้อยก็ลักไปโลดแม่นบ่ เอื้อยก็บ่ยันน้องไปนำเนาะ ขี้คร้านมาส่งแน่เนาะน้องไปนำเพิ่นให้โอ้ยคร้านมาส่งแล้วว่ะ
ให้อยู่บ่เจ้ากะ เวลาอยากมาเฮือนให้บ่
ว่า
แม่นบ่
กันไปทางไกลแล้วก็หาย
น่านั่นแหละค่ะเราจังบ่เอาไปนำนะเอื้อยจังบ่เอาไปนำนะ ไปทางไกลเพิ่นให้ว่ะ
อยากกินน้ำอยากกินข้าวแฮะ
ให้ดิ อยากกินน้ำอยากกินข้าวเพิ่นให้
อยากกินข้าวก็ให้อยากกินน้ำก็ให้บ่
<laughs> มันอิ่มบ่บัดนี้ให้เลย
บ่
น่าให้ก็ยังบ่อิ่มยังให้อยู่ อือ สาวสิเมื่อป้าได้ป่ะนี่ อ่ะสบายดีด้วยค่ะ
สบายดี
โอ้โดยสบายดีเด้อแม่เด้ออยู่ดีไม่แห้งบัดสุขุสุคนเด้อทั้งน้องอ้อมเด้อ
อืมเด้อ เลยเนาะรบกวนนะนะ
รบกวนเวลา
น้องอ้อมแล้วก็น้องอ้ำเนาะ
แล้วอยู่อัน
น้องออน
อยู่น้ำอยู่เนาะ
เออแม่นคือเพิ่นนะนะอยู่น้ำเนาะ
เดี๋ยว
โดยเมื่อก่อนเด้อมันเด้อสบายด
จ้าสบายดีขอบคุณขอบใจเด้อ
โดียสบายดีบัดสุขุสุคน
เลยเลย
ที่เขามาเยี่ยมยามครอบครัวเขาหน่อยให้อยู่ดีมีแฮง
เลย
โดย
ทุกคนเด้
อยู่ดีไม่แห้งคือกัน
อ จ้า
เลย
เดินทางปลอดภัยเด้
มื้อหน้ามาอีก
อ
จังหน่อยมาขึ้นเพื่อนใหม่แล้วอีก
เดือนใหม่นี่โอ้ยเพิ่นฮอดจักเดือนได้เนาะ
บาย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 
เอ้
เอ
อ
อ
ผู้น้อยบ่อยู่ผู้น้อยอยู่แฮงอันนั้นได้นี่
เลย
โดยโอเคนะพ่อแม่พี่น้องสาวเดือนเองก็โอ้ได้โอ้ร่วมกับทางแม่น้องอ้อมเนาะน้องอ้อมน้องอ้ำน้องอาออนเพิ่นเนาะพี่น้องสาวเดือนก็สิได้ขอตัวเดินทางไปหน้าต่อเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวเดือนเองก็สิไปอ่าเยี่ยมยามทั้งน้องไอเดียเนาะเพราะว่า เมื่อก่อนหันไปหาน้องไอเดียแล้วบ่พ้อบ่พบเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าอ่าเพิ่นไปโรง หมอเนาะพี่น้องหรือว่าโรงพยาบาลนั่นเองเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไผเบิ่งไผชมให้สาวเดือนก็ขอให้อ่าผู้เบิ่งผู้ชมเนี่ยอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อโดยขอให้อ่าสุขภาพแข็งแรงหมดสุขุสุขคนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวเดือนก็สิขอตัวลากลับไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีสบายดีเด้อ